เรื่องห้องหมายเลขศูนย์มีตึกหนึ่ง ตึกธรรมดา4ชั้นไม่สูงไม่เก่าไม่ใหม่ ไม่มีป้ายไม่มีชื่อ คนเข้าไปทำงานในตึกนั้นทุกวัน แต่ไม่มีใครรู้ว่าทำงานอะไร มีห้องอยู่ห้องหนึ่งในตึกนั้น ไม่มีเลขห้องบนประตู ไม่มีใครพูดถึงมันไม่มีใครเข้าไปไม่มีใครแม้ แต่จะมองมันตรง ฮ่าฮ่ามีเพียงฉายามันในหมู่พนักงานไม่กี่คนว่า ห้องหมายเลขศูนย์ไม่มีใครเคยเปิดประตูนั้น ไม่มีใครได้รับมอบหมายให้ทำความสะอาด แต่ทุกวันพนักงานจะได้ยินเสียงคนเดินในห้องนั้น ตอนเช้าตอนบ่ายและตอนเย็น บางครั้งได้ยินเสียงเก้าอี้ เลื่อนเสียงกระซิบเบาๆ หรือเสียงหัวเราะแผ่ว ฮ่าฮ่าทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย ทุกคนจึงทำเป็นไม่เห็น ทุกคนเรียนรู้ที่จะหลบตาหลีกเลี่ยงไม่เดินผ่านหน้าห้องนั้นคนเดียว จนกระทั่งวันหนึ่งมีพนักงานใหม่เข้ามาไม่รู้อะไรเลย เขาได้รับตารางเวรผิดพลาดบางอย่าง และในวันแรกเขาถูกสั่งให้ไปส่งเอกสารที่หน้าห้องหมายเลขศูนย์เขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มีเลขห้อง และทำไมทุกคนถึงนิ่งเงียบเมื่อเขาถาม ไม่มีใครตอบไม่มีใครเตือนไม่มีใครห้าม แค่เงียบและหลบสายตา เขาเดินไปชั้น 3 เดินถึงหน้าห้องนั้น ประตูไม้เก่าไม่มีป้ายไม่มีช่องมอง เขาวางซองเอกสารไว้ที่พื้นหน้าประตู แต่ในขณะที่เขากำลังจะหันหลังกลับ เสียงจากหลังประตูพูดขึ้นมาเบาๆ ว่า เปิดให้เข้ามาสิ มือของเขาเกือบแตะลูกบิด แต่ทันใดนั้นไฟบนทางเดินดับวูบ ความมืดทึบเข้าปกคลุม เสียงประตูห้องอื่นๆดังแกรกพร้อมกัน ในความมืดเขาได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคู่เดินอยู่รอบตัว บางเสียงวิ่งผ่านเขาไปอย่างรวดเร็ว บางเสียงหยุดนิ่งข้างหูพร้อมเสียงกระซิบว่า เธอเห็นพวกเราแล้ว ไฟกลับมาอีกครั้ง เขายืนอยู่หน้าห้องเดิมซองเอกสารยังอยู่ ไม่มีใครรอบตัว วันต่อมาเขาเริ่มฝันประหลาด ในฝันเขาเดินเข้าไปในห้องหมายเลขศูนย์ภายในนั้นมืดสนิทแต่เต็มไปด้วยเสียงพูดเสียงพิมพ์ดีดเสียงเก้าอี้เคลื่อนที่ และทุกคนในห้องไม่มีหน้า ใบหน้าแต่ละคนเป็นเพียงผิวเรียบๆสีขาว แต่กลับหันหน้ามาหาเขาได้อย่างแม่นยำ พวกเขากระซิบพร้อมกันว่า ใครก็ตามที่มองเห็นต้องอยู่ต่อ จากนั้นเขาสะดุ้งตื่น ทุกคืนฝันเดิมจะกลับมา ทุกคืนจะมีคนมากขึ้นในห้องนั้น และทุกคืนเขาจะเดินเข้าไปใกล้ใจกลางห้องมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าจนถึงคืนหนึ่งเขาไปถึงโต๊ะไม้ตรงกลาง และพบกระจกบานใหญ่ ในกระจกนั้นเขาเห็นตัวเองแต่ไม่มีใบหน้า ในชีวิตจริงเขาเริ่มหลอน เขามักเห็นคนหน้าเรียบๆเดินสวนกันตามถนน มักได้ยินเสียงกระซิบใต้โต๊ะทำงาน เสียงหัวเราะในห้องน้ำ และทุกวันเวลาเขาเดินผ่านห้องหมายเลขศูนย์ประตูจะแง้มเล็กน้อยเหมือนเชิญชวน จนในวันศุกร์สิ้นเดือนหนึ่ง เขาไม่มาออฟฟิศอีกเลย ไม่มีใครพูดถึงเขา ไม่มีอีเมลลาออก ไม่มีบันทึก ไม่มีแฟ้มข้อมูล เหมือนไม่เคยมีคนคนนี้อยู่จริง แต่เช้าวันจันทร์ แม่บ้านพบซองเอกสารซองหนึ่งวางอยู่หน้าห้องหมายเลขศูนย์ บนซองเขียนด้วยลายมือเละๆ เหมือนมือสั่นว่า อย่าเปิดเข้าไป อย่าทำแบบผม มันยังไม่มีใบหน้า แต่มันกำลังสร้างขึ้นจากภาพในหัวคุณ ตั้งแต่วันนั้น พนักงานเริ่มได้ยินเสียงใหม่ เป็นเสียงคนพูดชื่อใครบางคนในความมืด เสียงคนกระซิบว่าฉันกลับมาแล้ว เสียงที่มาจากหลังประตูห้องที่ยังคงไร้ชื่อ และในคืนฝนตกหนัก แม่บ้านพบว่าประตูห้องหมายเลขศูนย์นั้น เปิดแง้มไว้เอง ภายในห้องมืดสนิท และมีแค่กระจกบานใหญ่บานหนึ่ง ที่สะท้อนภาพของใครบางคน ยืนอยู่ แม้ว่าเธอจะยืนอยู่คนเดียว